อ่านหนังสือดูละครในดูละครนอกใช่ไหมทีนี้ที่มันจะเป็นละครในละครนอกได้นั้นก็ต้องเขียนขึ้นมาก่อน นะ นี้ลักษณะวรรณคดีสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นนั้นเรียนดูนะคะลักษณะสำคัญสามประการ อ่ะสามประการเร็ว อยู่ตรงไหนใครไม่มีชีต ใครไม่มีเอกสารมาเอาตรงนี้ มีมาเผื่อเอาเร็ว พร้อมแล้วนะ อันนี้ค่ะประการที่หนึ่งนักเรียนลองดูนะเนื้อหาในวรรณคดีส่วนใหญ่มุ่งไปในด้านการ อบรมจิตใจและสั่งสอนประชาชน ให้ยึดมั่นในศาสนา คล้ายกับวรรณคดีสมัยกรุงสุโขทัย คือจะให้คนเป็นคนดีเนี่ยไปฟังเทศก็ได้ใช่ไหม พ่อแม่สอนครูสอนหรือใครๆสอนก็แล้วแต่ทีนี้เวลาสอนเนี่ยมันเบื่อเราไม่ชอบให้ใครมาสอนเราใช่ไหมก็เลยดูหนังดูละครอ่านวรรณคดีมันก็จะสนุกไปแล้วก็ซึมซับความดีงามเข้าไปทีละเล็กทีละน้อย เพราะผลที่สุดแล้วไอ้ตัวนางเอกพระเอกถึงแม้ว่าจะถูกตัวนางร้ายตัวขี้โกงมันทำร้ายแต่ในที่สุดก็จะประสบความสุขความเจริญเพราะเขาทำดีมาตลอดส่วนไอ้ตัวผู้ร้ายหรือนางอิจฉาก็ได้รับผลกรรมเพราะฉะนั้นอันนี้มันคือสอนให้คนทำความดีโดยทางอ้อมนั่นเอง เหมือนครูให้หนูอ่านนิทานสีขาวอ่ะมันก็สอนเราไปในตัวใช่ไหมอ่าสอนว่าอย่างเรื่องของไอ้เจี๊ยบน่ะขออีกหนึ่งนาทีขออีกหนึ่งนาทีไปเรื่อยๆเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำงานส่งเหอะนะนี่อาทิตย์สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ศูนย์ เพราะฉะนั้นวรรณคดีก็ช่วยสอนนี่ในประการที่หนึ่งนะต่อไปประการที่สองประการที่สองเพื่ออะไร รูปแบบและภาษา รูปแบบและภาษาดูสิ มันมีร้อยแก้วไหม มันจะมีโคลงมีร่ายมีกาบมีชั้นนะกลอนไม่ค่อยมีในสมัยอยุธยาตอนต้นไม่นิยมแต่งกลอนมักจะแต่งเป็นร่ายกับโคลงที่เราเรียกว่าลิลิต ลิลิตจะประกอบด้วยคำประพันธ์สองอย่างคือ ร่ายกับโคลงเสมอ เพราะฉะนั้นการที่จะแต่งร่ายแต่งโคลงแต่งฉันนั้นใช้คำสามัญธรรมดาได้ไหม ไม่ได้ต้องใช้คำที่ไพเราะลึกซึ้งสรรหามาแล้วว่ามีความหมายกินใจแล้วก็ไพเราะด้วยเสียงและคำนั้นการที่เราเห็นของสวยๆงามๆผ่านลูกตาผ่านหูผ่านความรู้สึกมันก็จะทำให้ความรู้สึกของคนที่หยาบกระด้างนั้นค่อยๆทำไมลง ลดความหยาบกระด้างก็จะเกิดความละเอียดอ่อนงั้นจิตใจที่ละเอียดอ่อนมันก็จะมุ่งไปสู่ความดีงามนั่นเอง ใช่ไหม นะนี่คือกุศโลบายของการที่แต่งวรรณคดีด้วยคำไพเราะเป็นร้อยกรอง นี่คือข้อที่สองนะข้อที่สาม ข้อที่สามมุ่งอะไร มุ่งให้ประชาชน จงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ ทำไมล่ะ
ครูค่ะขออนุญาตเข้าห้องค่ะขอบคุณค่ะ
เสียงมาเนี่ยมีทศธรรมใช่ไหม จำทศธรรมได้ไหม ทศพิธราชธรรมธรรมะสิบประการน่ะธรรมะสิบประการเริ่มตั้งแต่ทานจนกระทั่งถึงอภิโรธนะสุดท้ายข้อที่สิบก็คือไม่ผิดจากธรรมะก็คือทำความดีตลอดกาลไม่มีเลยที่จะทำความชั่วนั้นพระมหากษัตริย์ดีคนนับถือพระมหากษัตริย์ก็ต้องปฏิบัติตาม ปฏิบัติตามคำของพระมหากษัตริย์การทำตามหรือปฏิบัติตามนั้นก็คือทำดีหรือทำชั่วล่ะ ทำดีหรือทำชั่ว ทำดีใช่ไหมมุ่งสู่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัว นี่คือคุณลักษณะของวรรณคดีสมัยไหน สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้นมีอยู่สามประเด็นใช่ไหม ประเด็นที่หนึ่งสอนให้เป็นคนดีประเด็นที่สองให้เห็นความงามของภาษาเพื่อจิตใจจะได้ละเอียดอ่อนไม่ทำชั่วคนทำชั่วมันจิตใจหยาบกร้านหยาบช้า ข้อที่สามก็คือมุ่งให้จงรักภักดีต่อผู้นำผู้นำก็คือกษัตริย์นั่นเองเพราะกษัตริย์เป็นคนดีประชาชนก็จะดีตามไปด้วย สามหัวข้อนะ ทีนี้ต่อไปเรื่องที่หนึ่งเลย พระเจ้าอู่ทองขึ้นครองราชย์สร้างกรุงศรีอยุธยาใช่ไหมผู้คนก็มาจากหลายเชื้อชาติ เพราะฉะนั้นมาจากหลายเชื้อชาติก็อาจจะมีคนดีมั่งคนชั่วมั่งมันก็ยากแก่การปกครองใช่ไหมยิ่งหลายเผ่าพันธุ์ก็ยิ่งปกครองยากจริงป่ะ เพราะฉะนั้นจะทำยังไงอ่ะถึงจะให้คนทั้งหลายนั้นมีจิตคิดไปในทางเดียวกัน คนเราเนี่ยนะนอกจากพระเดชแล้วพระคุณใช่ไหมพระคุณนี่คนจะเกรงและกลัวตลอดไปนี่คนชั่วนั้นจะกลัวพระเดชทำยังไงจะให้พระเดชนั้นข่มคนชั่วลงได้ ก็คือมีการใช้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์มากระนาบใช่ไหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้แก่เทวดาหรือไม่ก็ เทพเจ้าทางศาสนาเพราะฉะนั้นก็เป็นจิตวิทยาของผู้นำของเจ้าอู่ทองว่าน่าจะมี อ่าน่าจะมีเรื่องที่หนึ่งคือชื่ออะไร ลิลิตองค์การแช่งนั้นคนที่จะมารับใช้พระมหากษัตริย์เป็นข้าราชการจะต้องเป็นคนที่ใจซื่อมือสะอาดมีแต่ความซื่อสัตย์สุจริตแต่แน่ๆมันต้องมีคนชั่วแฝงอยู่หรือไม่ก็อำนาจอยู่ในมือก็อาจจะทำให้ทำชั่วได้ง่ายหรือพอไปเจอลาภก้อนใหญ่เข้าก็อดใจไว้ไม่อยู่เพราะนั้นทำยังไงให้คนเหล่านี้กลัวการทำชั่วก็โดยการตั้งพิธีศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา พิธีศักดิ์สิทธิ์นั้นได้ชื่อว่า ดูบรรทัดที่สี่ พระราชพิธีอะไร อ่านดิ พระราชพิธี ถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยา พิพัฒน์ก็คือตัวเองเข้ามาจะต้องสร้างความเจริญด้วยความซื่อสัตย์สุจริตใช่ไหม หรืออีกชื่อหนึ่งชื่อว่าพระราชพิธี ศรีสัจจะปานการสัจจะก็คือให้สัญญาใช่ไหมให้สัญญาชั่วฟ้าดินสลายว่าจะเป็นคนดีนี่พระราชพิธีทางราชการเขาใช้ชื่อสองชื่อนี้ชาวบ้านเรียกว่าอะไร ชาวบ้านเรียกว่าพิธี ดื่มน้ำสาบาน พิธีดื่มน้ำสาบานชาวบ้านเรียกงี้นะ อ่ะพราหมณ์ก็จะตั้งขันสาครขันใบใหญ่เลย แล้วก็มีจอกลอยเล็กๆในขันนั้นก็มีน้ำมนต์ แล้วเขาก็จะประกาศโครงการแช่งน้ำก็คือเป็น เป็นโครงห้าใช่ไหมโครงห้าเราก็ไม่เคยได้เรียนนะนะเราเรียนในโครงสี่โครงสามโครงสองอะไรเราก็ยังไม่ได้เรียนนะอ่ะเขาก็แต่งเป็นโครงอันแรกก็เชิญเทวดาลงมาชุมนุมใช่ไหมเชิญเทวดาลงมารับรู้ว่าข้าราชการต่อไปนี้กี่คนล่ะจะมาสาบานตนว่าจะเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตไม่ฉ้อโกงไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวงนะทำงานใจซื่อมือสะอาดถ้าใครทำชั่ว เขาก็จะเอาหอกดาบแหลนเหลา อาวุธทั้งหลายทั้งปวงจุ่มลงไปในขันนั้น แล้วก็ตักน้ำด้วยจอกลอยเล็กๆเนี่ยให้ข้าราชการทุกคนดื่ม นั่นหมายความว่าเมื่อดื่มน้ำเข้าไปแล้วถ้าใครคิดชั่วก็จะต้องโดน อาวุธทั้งหลายที่อยู่ในพิธีนั่นแหละมาเข่นฆ่าให้ตายอย่างทรมาน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการนี้ไหม ใช้แต่ว่าตัดส่วนต่างๆออกไปตัดไอ้ประกาศองค์การตัดการดื่มน้ำแค่อ่านสัญญาใช่ไหม อ่านคำถวายสัตย์นั้นเดี๋ยวนี้เรียกว่า ถวายสัตย์ปฏิญาณ เวลาที่นายกก็จะพาพวกคณะรัฐบาลเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวแล้วก็ถวายสัตย์ปฏิญาณว่าจะเป็นคนใจซื่อมือสะอาดไม่มีการดื่มน้ำไม่มีตั้งพิธีไม่มีการอ่านโครงห้า หรือไม่ก็ไปสาบานต่อหน้าพระแก้วมีอยู่สองอย่างปัจจุบันนี้นะเรียกว่าถวายสัตย์ปฏิญาณ ไม่มีการอ่านโครงนะ อ่ะจบหนึ่งเรื่อง สิ่งที่สำคัญนะคะ